ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาข่าวของเราในวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาสรุปผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันพอสังเขป หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์โดยที่ทางเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลยังคงวางหมากมาระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัดเหมือนเดิม ผู้รักษาประตูเป็นทางคิวินกินเรเฮอร์นายด่านมือสองของเราลงทำหน้าที่แทนทางอาริสันเบเกอร์มือกาวเบอร์หนึ่ง แนวรับสี่คนประกอบไปด้วยเวอร์กิลฟันไดปะกหลังกัปตันทีมจับคู่กับทางจอเรลคอนซาเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งอนาคตไกลขนาบข้างได้ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนประจำการเป็นแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายได้ทางแอนดรูโรเบอร์สันฟิตเต็มที่กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงได้แล้ว แผงมิดฟิลด์สามคนวันนี้เลือกใช้ทางวัตรุเอนโดลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเหมือนอย่างที่ทางคล็อปได้เปรยเอาไว้ก่อนเกมแล้วแล้วก็มีการขยับเอาอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ขึ้นมาทำเกมสูงร่วมกับทางเคอร์ติสโจนห้องเครื่องเด็กปั้นของทีมเรา สามประสานแดนหน้าเมื่อยังไม่มีทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ยังไม่ฟิตก็เป็นโอกาสของทางเดียโกโชตาที่ลงมาปั่นป่วนบริเวณริมเส้นร่วมกับทางหลุยส์ดีอาร์สโดยมีการทิ้งทางดาวินนูนเยสลงเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าตรงกลาง เริ่มเกมมาได้เพียงแค่สามสิบเอ็ดนาทีก็เป็นลิเวอร์พูลของเราที่ปลดล็อกประตูที่ต้องการได้สำเร็จจากจังหวะที่เรามาได้ลูกเตะมุมทางฝั่งขวาเทรนต์รับหน้าที่เปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเจมส์ทรัฟฟอร์ดผู้รักษาประตูของทางเบิร์นลีย์พยายามที่จะออกมาตัดบอลแต่ก็ดันไปชนเข้ากับทางดาราโอเชียเพื่อนร่วมทีมของตัวเองทำให้บอลหลุดเลยมาถึงตัวของทางโชต้าได้โขกเข้าประตูไปสกอร์ขยับแล้วเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ ทว่าในนาทีสุดท้ายของการแข่งขันครึ่งเวลาแรกกลับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนที่มาตามตีเสมอได้สำเร็จจากลูกเตะมุมอีกเช่นเดียวกันคนนี้เป็นทางบราวน์ฮิลรับหน้าที่เปิดบอลเข้ากลางมาโอเชได้พยายามแก้ตัวโขกบอลที่ระยะไกลแต่ก็ควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำสุดๆทำให้แม้แต่ทางเคเรเฮอร์จะพยายามพุ่งไปอย่างสุดตัวแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันเอาไว้ได้สกอร์กลับมาเท่ากันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและจบการแข่งขันครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์นี้ เมื่อกลับมาลงสนามกันในครึ่งเวลาหลังได้เพียงแค่นิดเดียวในนาทีที่ ห้าสิบสอง ของการแข่งขันลิเวอร์พูลของเราก็มาพังประตูขึ้นนำได้อีกครั้งหนนี้มาจากการเล่นเกม pressing สูงโดยทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์พยายามที่จะยิงไกลแต่โดนปั๊มบอลเอาไว้ได้เอนโดตามเข้ามาช่วยก่อนที่บอลจะมาเข้าทางของฮาวิเอนเลียตตัวสำรองเปิดบอลมาที่เสาแรกแล้วก็ไปฉลับนิดหนึ่งแต่เป็นทางหลุยส์ดีอาร์สที่โฉบเข้ามาโขกเข้าประตูไป ทางทีมงาน วี เอ อาร์ พยายามที่จะตามมาเช็คจังหวะนี้อีกครั้งว่ามันมีการล้ำหน้าไปก่อนแล้วหรือไม่อย่างไรกันแต่สุดท้ายก็ยืนยันว่ามันเป็นประตูที่ใสสะอาดของทีมเราสกอร์ขยับเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้ว ในช่วงท้ายเกมในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ของการแข่งขันลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะเมื่อโชต้าพยายามที่จะยิงบอลเองแต่ไปติดบล็อกเลยดีดต่อมาให้กับทางเอนเลียเปิดบอลกลับมาเหมือนจะย้อนหลังแต่นุนเยสยังขวิดหนีมือผู้รักษาประตูของเบิร์นลี่เข้าไปซุกก้นตะข่ายได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ทีมของเราหนีห่างไกลริบเป็นสามประตูต่อหนึ่ง ในช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองฝ่ายทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ทำให้จบเกมลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะมาครองได้พร้อมเก็บเพิ่มอีกสามคะแนนทวงคืนตำแหน่งจ่าฝูงกลับมาจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวที่น่าจะสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับทีมของเรามากที่สุดนั่นก็คือปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรุมเร้านักเตะของเราไม่เลิกเสียที ล่าสุดระหว่างเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเราก็ต้องมาเสียทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมไปอีกคนหลังจากเขามาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บซ้ำที่บริเวณหัวเข่า นั่นทำให้เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปในช่วงพักครึ่งเวลาก่อนที่ตัวของเยอร์เก้นคล็อปจะออกมาสัมภาษณ์ยืนยันกับนักข่าวหลังเกมว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บซ้ำจากแผลเก่าที่เขาเคยได้รับมาแล้วก่อนหน้านี้ในเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์กับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อเดือนก่อน ในเกมนั้นเราบุกไปคว้าชัยชนะเหนือพวกเขามาได้ สองประตูต่อศูนย์ที่เอมิเรตส์สเตเดียมสำหรับการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สาม นั่นทำให้เทรนต์ต้องพักไปยาวนานร่วมสามสัปดาห์ก่อนที่เขาจะมาได้รับบาดเจ็บเดิมอีกครั้งในเกมนี้ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รู้สึกถึงอาการบาดเจ็บของเขาที่บริเวณหัวเข่าขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะ คล็อป กล่าว เขาสะดุดกับพื้นหญ้าและเราก็ต้องมาดูกันว่าอาการบาดเจ็บครั้งใหม่ของเขาในรอบนี้มันจะเป็นเช่นไรกัน เราจะทราบผลที่แน่ชัดออกมาหลังมันมีการประเมินอาการอย่างละเอียดแล้ว เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามย้ำไปว่ามันมีโอกาสที่นี่จะเป็นอาการบาดเจ็บที่รุนแรงหรือไม่อย่างไรกัน ตัวของทางคล็อปก็ได้ตอบกลับมาว่า มันเป็นอาการบาดเจ็บที่เดิมตรงบริเวณหัวเข่าของเขานะ แต่เท่าที่เรามองเห็นมันยังไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงมากมายหรือน่าเป็นห่วงหรอก อย่างไรก็ตามก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเขารู้สึกถึงมันขึ้นมาอีก แล้วเราจะได้เห็นกันว่ามันเป็นเช่นไร ขอให้เราได้ประเมินอาการของเขาเสียก่อน ตัวของเทรนต์เองบอกว่าเขารู้สึกสบายดี มันอาจจะไม่ได้สบายขนาดนั้น เพราะเขายังคงรู้สึกถึงมัน ดังนั้นเราจำเป็นต้องระมัดระวังกันให้ดี นั่นคือเหตุผลที่เราตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกมา ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวอาการบาดเจ็บของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องของคนที่มีการสอบถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดเลยว่าอาริสันเบเกอร์ในด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราหายไปไหน เช่นเดียวกันกับในรายของทางโจโกเมสปากกาหลังสารพัดประโยชน์ของทีมเราที่ไม่มีรายชื่อทั้ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองในเกมนี้ นั่นทำให้นักข่าวก็มีการยิงคำถามนี้ใส่ตัวของเยอร์เกนคล็อปป์ด้วยเช่นเดียวกันว่าพวกเขามีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรตามรบกวนหรือไม่อย่างไรกัน แต่นายใหญ่ชาวเยอรมันก็มีการยืนยันว่ามันแค่เป็นอาการไข้หวัดที่ระบาดอยู่ภายในทีมของเราณเวลานี้เท่านั้น ซึ่งนอกจากสองคนดังกล่าวข้างต้นแล้วไรอันกราเวนแบกมิดฟิลด์ดัชแมนของเราเองก็มีรายชื่อเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการติดไข้หวัดในครั้งนี้ด้วย ทำให้เขาไม่สามารถมีส่วนร่วมกับเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาได้ เมื่อเช้านี้เราเสียทางอาริสันเบเกอร์ไปจากการเป็นไข้หวัดนะ คล็อปป์กล่าวยืนยันหลังเกม นอกจากนี้เราก็ยังเสียทางโจโกเมสไปจากการติดไข้หวัดด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น ไรอันกราเวนแบร์ก็รู้สึกถึงอาการด้วยนิดหน่อยเหมือนกัน ระหว่างที่เขากำลังอบอุ่นร่างกายอยู่ พวกเขาบอกกับผมว่าตัวของนักเตะเองยังคงสบายดี แต่เราคงจะไม่ยอมเสี่ยงส่งนักเตะที่รู้สึกถึงอะไรบางอย่างให้ลงสนามไปได้หรอก เพราะเราต้องการให้พวกเขาได้พักฟื้นอย่างเต็มที่เพื่อให้กลับมาลงสนามได้โดยเร็วที่สุด เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้พวกเขากลับมาในการแข่งขันนัดหน้า เนื่องจากเราต้องการพวกเขาทุกคน เห็นได้ชัดเลยว่าสถานการณ์มันก็เป็นเช่นนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องการสร้างสถิติใหม่และเป็นสัญญาณอันดีสำหรับการเติบโตของสโมสรในทิศทางที่ถูกต้อง เมื่อเรามีการขยายสนามแอนฟิลด์อย่างต่อเนื่องตามนโยบายการปรับโครงสร้างพื้นฐานของทีมโดยทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรที่เล็งผลถึงระยะยาวให้กับทีมของเรา ล่าสุดเราก็มีการขยายสนามสั่งแอนฟิลด์โรดได้เสร็จสิ้นและนั่นก็ทำให้เราสามารถจุแฟนบอลได้เพิ่มมากขึ้นแต่หลัก หกหมื่นหนึ่งพัน คนแล้วโดยในเกมกับทางเบิร์นลีย์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้มีแฟนบอลเต็มความจุแต่ก็มีผู้ชมเข้าเกมในสนามมากถึง ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก คนซึ่งกลายมาเป็นสถิติสูงที่สุดตลอดกาลของทีมเราสำหรับการลงเล่นในเกมเหย้าสำหรับเกมลีกและเป็นการทำลายสถิติเดิมที่เคยทำเอาไว้ในเกมการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า หรือเมื่อ เจ็ดสิบห้า ปีมาแล้วซึ่งหนนั้นเรามีผู้ชมในสนามทั้งสิ้น ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คนและลงเอยด้วยผลเสมอกันไปแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น สองประตูต่อสอง อย่างไรก็ตามหากเรานับรวมสถิติในการแข่งขันทุกรายการเกมที่มีผู้ชมในสนามแอนฟิลด์มากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ก็ยังคงเป็นการพบกันระหว่างทีมของเรากับทางหมาป่าวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สำหรับเกมในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง ซึ่งทำสถิติเอาไว้ที่ตัวเลขมีผู้ชมมากถึง หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กับอีก ห้า คนด้วยกัน แต่แน่นอนว่ายอดผู้ชมที่เพิ่มมากขึ้นดังกล่าวข้างต้นย่อมจะหมายถึงแหล่งรายได้ที่มีความสำคัญซึ่งจะเข้าสู่สโมสรของเราเพิ่มมากขึ้นต่อไปในอนาคตอย่างมีนัยสำคัญนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ